วัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะจ๊ะ เดี๋ยวมื้อนี้พินจะมาทำคลิปสั้นๆนะจ๊ะ ทำคลิปสั้นๆ แต่ได้ความรู้นะจ๊ะ ตามไปเลยนะจ๊ะว่าจะทำอะไรนะจ๊ะ เดี๋ยวพินจะพาเข้าไปในแอป Messenger นะคะ ไปที่ Messenger มาอีกแล้วนะจ๊ะ Messenger แล้วที่นี่เดี๋ยวพินจะพามาก๊อปข้อความนะคะก๊อปข้อความจากแอปหนึ่งไปอีกแอปหนึ่งเราจะทำแบบใดนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้พินจะมาพามาทำนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในแอป Messenger นะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในแอป Messenger นะจ๊ะ ถ้าเราต้องการข้อความตรงนี้นะคะ ข้อความตรงนี้นะจ๊ะ ไปอีกแอปหนึ่งนะจ๊ะ ส่งหาหมู่นะคะ ในส่วนของไอ้ Messenger เขายังบ่ทันได้มีแอปแบบว่าส่งไปแอปต่างๆได้นะจ๊ะ ส่งไปแต่ละแอปได้นะจ๊ะ แต่ในส่วน LINE นะมีแล้วนะคะ แต่ว่าในส่วนของMessenger ยังไม่มีแล้วเราก็จะไป Copy เลยนะจ๊ะ Copy แบบไหนนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะส่งข้อความอันไหนนะคะเราก็คลิกเข้าไปนะคะ อย่างสมมติว่าเราจะส่งข้อความนี้นะคะเนี่ยค่ะ ยังค่ะ จะส่งข้อความนี้ไปยังแอป LINE หรือว่าแอป WhatsApp หรือว่าจะไปที่ Facebook หรือว่าจะไปที่ไหนก็ได้นะคะ จะไป Google ก็ได้นะคะเราก็กดตัวนี้นะคะค้างไว้นะคะ กดค้างไว้ค่ะทุกคน พอกดค้างไว้แล้วนะจ๊ะ ไปดูข้างล่างเลยนะคะ ดูข้างล่างเลย เขาก็จะมีบอกว่าให้ส่งต่อให้คัดลอกหรือว่าให้ลบนะคะ แล้วที่นี่พินจะพาคัดลอกนะคะ ทุกคน กับเขาไปกดได้แล้วค่ะ เข้าไปกดคัดลอกเลยนะจ๊ะ คัดลอกนะจ๊ะ แล้วที่นี่เขาก็ออกหน้าจอ Messenger ไปนะคะ เพื่อที่เราจะเข้าไปที่แอป LINE นะคะ แอป LINE นะคะ แล้วก็เข้าไปคลิกบุคคลหรือว่าคลิกเพื่อนนะคะ ที่คุณจะอยากส่งข้อความนะคะ คลิกเข้าไปนะคะ คลิกเข้าไปนะคะ คลิกชื่อเข้าไปนะจ๊ะ แล้วที่นี่ก็เข้าไปเห็นปะคะ เห็นช่องเขียนข้อความปะคะ ช่องเขียนข้อความแล้วทีนี้ที่มันเนี่ยค่ะ ติ๊ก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 อยู่เนี่ยค่ะ เคอร์เซอร์เขาเรียกนะจ๊ะเนาะ แล้วที่นี่เขาก็เข้าไปกดคลิกหนึ่งครั้งนะจ๊ะ พอกดเข้าไปคลิกหนึ่งครั้งแล้วนะจ๊ะ แล้วเรากดค้างไว้นะจ๊ะ กดตัวเคอร์เซอร์นะคะตัวที่เราจะต้องการพิมพ์นะคะ กดค้างไว้นะคะ กดค้างไว้แล้วก็ปล่อยนะจ๊ะ แล้วเขาจะบอกว่าวางนะคะ แล้วก็กดวางเลยจ้ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เขาจะบอกว่าวาง เราก็กดวางเลยนะคะ เห็นไหมคะ แล้วที่นี่ข้อความตรงข้อความจาก Messenger นะคะ เราจะส่งหาเพื่อนที่ไลน์นะคะได้เลยนะคะเขาก็กดส่งเลยนะจ๊ะ กดส่งนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็เข้ามาใน LINE เฮาเลยค่ะ เข้ามาใน LINE เฮาแล้วนะจ๊ะนี่ค่ะ ง่ายๆค่ะทุกคนลองเข้าไปเบิ่งลองเข้าไปไอ้ทำกันเบิ่งนะคะ หรือว่าคุณจะเข้าไปส่งในแอป WhatsApp ก็ได้นะคะทำขั้นตอนเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะลองเข้าไปเบิ่งนะคะ จากแอปหนึ่งสู่แอปหนึ่งนะคะ คัดลอกจากแอปหนึ่งสู่แอปหนึ่งได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์ใหม่นะคะ ค่ะก็มีข้อมูลดีๆฝากไว้แค่นี้แหละจ้ะทุกคน ก็อยากให้ได้เขาเรียกว่าแชร์ความรู้นะคะ แชร์ความรู้ให้กัน ไปนะคะ ถ้าเกิดผู้ใดเห็นว่ามีประโยชน์ คลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเลยนะจ๊ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจบ่ว่าจะเป็น YouTube เก่า YouTube ใหม่นะคะ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณจ้า